พี่น้องมาซื้อแตงโมเพิ่นแต่ก่อนร้านนี้แหละแม่ค้างามงาม
คือหน่วยงามแท้บัดเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็นเรา
แม่ค้ามีลูก
ฮะ
เอา
แล้วไปแล้ว
มาปีนี้เรามีลูกติ แต่ก่อนมามักมาซื้อร้านเราว่าเห็นเรางามมัก
ค่ะ
เอาอีหลีเด้
เอ้า ร้านแม่ค้างามตินี่
แม่น แต่ว่าโดนแล้วเนี่ยแม่นปีสองปี
เตี๋ย
บ่ได้มาเบิ่งว่าอันแม่เราว่า
คนซื้อก็งามคือกันล่ะอุ้ยยายจังได๋มาขวดหน้าบ้านไป
แม่ เราว่าเราได้ลูกแล้วติแม่
ข้าวเขา
เด้
แม่น
โอ้มารอบนี้เพิ่นมีลูกแล้ว
เอาคือมีจอมปลวกนำบ่ดิ
มีเพิ่นมาเกิดอยู่นำเลยล่ะ
โอ
เพิ่นบอกเลขบ่แม่
้
เพิ่นก็บอกอยู่หันบ่ฮู้จักซื้อ
อันแล้วแต่ดวงเนาะ
แต่ว่ากระถือเรื่อยเทื่อละ30เทื่อละ 50
ก่อนเพิ่นสิมาอยู่จั่งซี้แม่ฝันแม่หยังบ่
30 ล้าน50 ล้านบ่แม่
จ้ะ50 ล้านบ่มาอยู่แล้วข้างทาง
เนาะ
เตี๋ย
30 บาท
จักเดี๋ยว
50 บาท
มาซื้อแตงโมมาสัมผัส
อ๋อ เอาซื้อบักแตงโมก่อน
เอาซื้อก่อนสั่น
จ้ะเอาเท่าใด
ไหนเอาอยากได้น้อยๆแม่ อยากได้น้อยๆมันจังกินแซ่บมันจังพาแล้วมันจังบ่เอีย อันรุ่นนี้เด้
รุ่นนี้400
เอารุ่นนี้ให้หนูก็ได้อันน้อยๆเด้อ
ลูกละ50
เดี๋ยวลูกเล็กเนาะ เอา
50
ไว้ยังจอน้อยๆ
มันสีขาวบ่
จ้ะสีขาว
สีขาวนี่อีหยังกวนแม่ค้าเหรอวะ
เอากันนี่เด็กขาว
50 บาท
ใช้ทอดทหาร
ขาวจังไหนนี่บ่แม่ฉลาโทษทหาร
<laughs> มันคือเป็นจังซี่
มาเขียนเปล่าๆเนาะ
กวนแม่ค้าเหรอเนี่ย
โอ้ เออเออ
ตี
แตงโมขาวแล้วนะ
ย่านได้ตีลูกค้าอยู่ดอก
แตงโมขาวมันนะพี่น้อง
จ้า
เมื่อก่อนวุ้นมานะคะทุกคนแม่ค้าสวยมากวุ้นชอบมาดูวุ้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่วุ้นชอบผู้หญิงแบบว่าแนมเรามีเสน่ห์จริงๆมากๆที่กายประสื่อกับเลี้ยวเห็นเพิ่นตะกี้
อืม เดี๋ยว เราอยู่ใส่ก่อนตอนนี้
เราไป
เราไปแล้ววะที่
มันคงแล้วไปกทม
เอาจากหน่วยก็วน
อันนี้100วะละ
เออ100
ร้อยหนึ่งเรามาซีหน่วยแต่เราหายหาหน่วยก็เอารถหาเราแถม
บ่แถม
<laughs>
บ่ทันแถมดอกกำลังลงบ่ทันได้ลง
สี่หน่วยร้อยสี่หน่วยร้อย แตงโมหวานหวานนะครับ แตงโมจอมปลวกยักษ์
ของหวานแล้วมันสุกข้างบน
นี่
ลูกขั้นลูกต้นแต่อันนี้ไป
เลยหนูหาก่อน
บ้านโคกอีเตี้ย
เพราะว่าเฮาไว้
เอาฮอดมือได้บ่
สองมือได้
ตำบลนิคมสตึกบุรีรัมย์ครับ
เอาไปกิโล
อันนี้ลูกใหญ่เลยเขาเอิ้นพันธุ์อหย่างแม่
ฟาร์มอัพ
ฟาร์มอัพ
จ้า
แม่คะ
ฟาร์มอัพ
อันกินดีน้ำก็ได้ค่ะมันเมียนสุก
มันสิมีบ่ล่ะลูก
โอ้หน่วยใหญ่แฮง
เอาประมาณ2 มื้อสุกก็ได้
ประมาณ2 มื้อ
โอ้นี่มันบักแตงโมครับนี่
บ่มีผักสมโอเด้อมีแต่แตงโม
มีแต่แตงโมนะ
แม่รับมาให้ปลูกเอง
แตงไทยก็มี
รับเพิ่นนั่นน่ะล่ะล่ะที่ก็รับเพิ่น ทั้งก็สวยนี่สิแม่ว่าเพิ่นเรียนบ่สวย
บ่สวยดอกเขาแล้วแม่
ค่ะเฒ่านั่นนี่นะ
จ้า
ขนาดเฒ่าซ้ำนี่ คุณก็เป็นสาวแต่ก็งามกว่าโตติขนาดเฒ่าแล้วยังงาม
แตงไทยแตงโม จอมปลวก
อ่อนเนาะแม่
สองมือเลยเนาะ เก็บได้
แซ่บเลยแม่นบ่
แมน
อย่าตัวเด้
ว่าตัวถ้าว่าจำเป็น
อันนี้จำเป็นไหม
บ่
บ่จำเป็นนะโอเค
จอมปลวกยักษ์นะครับ
เพราะว่ามันนิ่มนะแม่ลูกเอาไปมันก็สิสุก
กลางแผงเลยนะครับ แตงโมจอมปลวกยักษ์ นี่
ฮัลโหล แค่นี้มันเนาะ
จ้า <laughs> ปัจจานั่นนะ
แตงโมจอมปลวกยักษ์
เอ๊ะเพิ่นพาย
ไปอีก
เล่นแล้ว
ยังก่อน
บ่มีหยัง
ฮะ
พอแล้วแม่ถ่าจ่ายเงิน
เพิ่นว่าเพิ่นคือบ่พาให้ซิมแนวว่าซั่นว่า
จะบอกเป็นไร
โอ้สิซิมหรือสิรอซิมของแม่ค้าล่ะเด้อบัดนี้
แต่กวนกับกวนเราไปแห้งเราจะเฮ็ดบ่าวเฮ็ดเวเราไหลทอ
โอ้โม่บักแตง
ตี
โอ้ย
จะเป็นบทพวกโง่แตกแล้วมา
เอาอีลาตัวนี้แถมอีลา
จักเดียว ข่อยก็อ่านมันข่อยก็ว่าขาวแล้วนี่
ค่ะแม่เอามีดมา
มีด
ข่อยก็ว่าแม่นแตงโมสีขาวเนาะ
หนูอยากโซ่เนื้อ
เออมา คุณนั่นน่ะแตงอันนี้มีดมาเอาตัวนี้ไป
แม่นบ่วุ่น เขาก็ว่าแตงโมสีขาว
แตงโมขาว
ข่อยว่าแม่นพาวมาเนื้อขาวขอนหล่อนมันบ่สุกกันนะ
แม่เราว่า
ฮะ
แม่เราให้เราแถม
โอ
ปาด้แบบไหนนี่สิปาดกินเลยแม่นบ่
พาคืนให้แม่
เอาละครับ
ว่าเดี๋ยวจ่ายเงินคนได้ไปนอนเอาอ่ะแถมคนเข้ามากินหรอ
นี่ขนาดเว้ากวนกันนี่เนาะป้าให้กินเลย
พอพื้น
เจ้าบาทก็แม่
คุณน่ะ
ก็ภาษี แดงมาท่านแตกเป็นไหน เวลามี
นี่ครับ เปิดออกมาแดงปันดากลิงเลยครับ
เป็นหัวนายขาดคน
ด่าคนสื่อ เป็นด่าคนสื่อ
มันแมนว่าหลับตี
อย่าง
คือว่าแดงมันด่างลิงด่างลิงมันแดงเนาะ
มีซ้อนบ่ มีซ้อนบ่ล่ะ
แล้ว
โอ้ยมีอยู่ทั้งรถ
บ่ซ้อนเฮาน่ะแหม เออ
กระแส กระแสทุกอย่างโคตรโคตร
อ้าวมันแม่มันไปแล้ว
กวนแม่ค่ะจนวินาทีสุดท้าย มันบ่ทันได้ลืมต้น
ฮะ
มันบ่ทันได้ลืมต้น
อหย่างบ่ทันลืมต้น
แตงโมแล้วอ่ะ
ไหว
ก็เบิ่งว่านี่นะ
มันหวานบ่ล่ะ
จากแล้วมีดอันนั้นอยู่ใด
จักแล้ว หวานอยู่ดอกถึกกินก็หวานแล้ว
มาเหนือเลย
อ้าวไปแล้วครับ นี่อยู่ตรงปากทางบ้านตลาดบ้านโคกอีเตี้ยนะครับ แผงนี้ถ้ามาจากสตึกอยู่ซ้ายมือ
ว่าจะมาดูหน้าผู้สาวผู้สาวที่ลูกแล้ว
ถ้ามาจากแคนดงก็อยู่ขวามือครับ
อือฮะ
สัญจรไฟใหญ่ให้เด็กมันดูหน่อยครับ ก็วันที่5ครับ
เนื้อไม่แดงแต่ว่าหวาน
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวให้ตีชิมก่อนว่าตีจะว่าหวานเหมือนไหมหวานแบบ
จัดใหญ่จัดใหญ่
บ่ได้หวานยาไหมหวานธรรมชาติแม่
โอ้โห ยังหวานเลยครับ อ้าว ยังไม่ทันได้กินเลย
หวานบ่มันแบบว่ามันสดแบบสดบ่มียาแม่ ปกติหม่องอื่นมันสิหวานหวานแบบผิวยานะ
หวานหวานหวาน
ราคาจะไหลไหมครับ
หวานหวาน
เงิน
ไปแล้วพี่น้อง แวะกวนแม่ค้านิดๆน้อยๆ สละ
ว่าเราพูดในมุมที่